มาเสนอ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง
ให้พี่น้องประชาชนหรือผู้ที่ได้รับฟังอยู่ได้
เตือนประชาชนให้ระมัดระวัง
ตระหนักรู้ถึงโรคติดต่อทางระบบ
อาการป่วยทางเดินอาหาร ที่มีเชื้อโนโรไวรัส
ทางเดินอาหารและก็น้ำนะครับ
ประชาชนควรทำอาหารให้สุก
ใน เนื่องจากว่าในเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เกิดอาหารเป็นพิษขึ้น2 ที่นะครับ
อย่ารับประทานอาหารสุกๆดิบๆหรือ ตามแนวทาง
ในโรงเรียนที่อำเภอกันตังหนึ่งที่มีผู้ป่วยเนี่ย
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ ก่อนรับประทานอาหารให้สะอาดก่อน
63 คนจากเด็กประมาณ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรค
2,000 กว่าคน แล้วก็ที่อำเภอย่าขาวก็มีผู้ป่วย
ทางเดินอาหาร หลังพบนักเรียนป่วยด้วยโรคระบบทางเดินอาหารกว่า
21คนจากเด็ก 61 คน ซึ่ง
40 คน
ในตรงนี้ เกิดจากเป็นเชื้อที่กันตังเนี่ยพบว่าเป็นโนโรไวรัสซึ่งก่อให้เกิดมีอาการ
นายแพทย์สินชัยรองเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรัง พร้อมด้วยนายแพทย์วัชรนันท์ถิ่นนัยธร
ท้องเสียนะคลื่นไส้อาเจียนปวดมวนท้อง นะครับ
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรัง
เพราะฉะนั้นในช่วงสถานการณ์
และนายธวัชชัย
นี้
ล้วนแก้ว
ภูมิอากาศภูมิประเทศ
หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ
ของภาคใต้
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง
แล้วก็อากาศในช่วงอากาศร้อนเนี่ยก็เอื้อต่อที่จะทำให้เกิด
แถลงพบผู้ป่วยติดเชื้อ
โรคของ
โนโรไวรัส
ติดต่อ
หรือโรคติดเชื้อทางเดินอาหาร
หรืออาหารเป็นพิษ ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเชื้อในช่วงหน้าร้อนเนี่ย
ซึ่งเป็นโรคติดต่อจากคนสู่คน
เชื้อจะมีการ
ผ่านทางเดินอาหาร
เติบมาเสนอ ให้พี่น้องประชาชนหรือผู้ที่ได้รับฟังอยู่ได้ ตระหนักรู้ถึงโรคติดต่อทางระบบ ทางเดินอาหารและก็น้ำนะครับ ในเนื่องจากว่าในเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เกิดอาหารเป็นพิษขึ้น2ที่นะครับ ในโรงเรียนที่อำเภอกันตังหนึ่งที่มีผู้ป่วยเนี่ย63 คนจากเด็กประมาณ 2,000 กว่าคน แล้วก็ที่อำเภอย่าขาวก็มีผู้ป่วย 21 คนจากเด็ก 61 คน ซึ่ง ในตรงนี้ เกิดจากเป็นเชื้อที่กันตังเนี่ยพบว่าเป็นโนโรไวรัส ซึ่งก่อให้เกิดมีอาการ ท้องเสียนะคลื่นไส้อาเจียนปวดมวนท้องนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงสถานการณ์ นี้ ภูมิอากาศภูมิประเทศ ของภาคใต้ และก็อากาศในช่วงอากาศร้อนเนี่ยก็เอื้อต่อที่จะทำให้เกิดโรคของติดต่อ หรืออาหารเป็นพิษ <coughs> ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเชื้อในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเชื้อจะมีการ เติบโตได้ดีในอาหารต่างๆที่เก็บไว้ที่อุณหภูมิไม่ได้ต่ำมากบางทีอยู่ภายนอกตู้เย็นเนี่ยอุณหภูมิตอนนี้ก็ ร้อนระอุมากอุณหภูมิก็30 กว่า 40 บางวัน เพราะนั้นเชื้อมันจะเติบโตได้เร็วขึ้น แล้วก็พอเรานำอาหารมาปรุงเป็นอาหารเนี่ย บางครั้งเชื้อ ตายไม่หมดพอตายไม่หมดอาหารที่ปรุงแล้วเนี่ยตั้งไว้ระยะหนึ่งเชื้อก็จะเพิ่มจำนวน
ครับผมเราก็พบว่าที่จังหวัดตรังเนี่ยเราเกิดการระบาดในกลุ่มของนักเรียนที่โรงเรียนขึ้นมานะครับสองหน่วยโรงเรียนนะครับผมจากนั้นทางทีมควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอนามัยนะครับ ทางด้านโรงเรียนแล้วก็ทางด้านของอบจ.ด้วยนะครับ ก็ลงไปดูข้อมูลในเชิงพื้นที่กันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมก็ในตัวเชื้อเนี่ยมันจะทำให้มีอาการดังต่อไปนี้นะครับ ในเด็กเนี่ยเราจะพบบ่อยมากว่าเด็กเนี่ยจะมาด้วยอาการคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนนะครับ ในผู้ใหญ่เนี่ยมักจะพบว่าถ่ายอุจจาระเป็นอุจจาระเหลวหลายครั้งติดต่อกันนะครับ
ตอนสุดท้ายนี้นะครับก็ในช่วง เทศกาลตรุษจีนนะ ยังไงก็มีการชุมนุม ญาติ บรรพมาทำบุญ ให้กับบรรพบุรุษกันเยอะเพราะฉะนั้นเป็นการรวมกลุ่มคนกันอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นในการที่จะรวมกันแล้วก็ แน่นอนเรื่องของการรับประทานอาหารร่วมกัน ใน ลักษณะนี้ก็ย่อมจะเกิดขึ้นเพราะนั้นในการเตรียมนะผมก็คุยว่าในเรื่องของการเตรียมวัสดุ ตั้งแต่เราเตรียมวัสดุว่าวัสดุต่างๆเนี่ยก็ต้องเก็บ ในตู้เย็นที่ควบคุมอุณหภูมิได้ไม่ให้เชื้อมันเจริญกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็รวมไปถึงของการเก็บอาหารที่เตรียมเป็นวัตถุดิบต้องเก็บในที่ควบคุมอุณหภูมิอาหารที่ปรุงแล้ว ก่อนรับประทานหรือเหลือจากรับประทานเนี่ยต้องมีการครอบฝาชีนะป้องกัน แมลงพาหะนำโรคเช่นพวกแมลงวันเพราะนั้นเก็บในที่มิดชิดก่อนถ้าเว้นระยะไประยะหนึ่งนะ อาหารที่ปรุงแล้วถ้าเกิน2 ชั่วโมงเวลาเว้นระยะถ้าจะเอามารับประทานอาหารก็ควรจะเอาไปอุ่น หรือทำให้มันเกิดความร้อนที่สามารถที่จะฆ่าเชื้อที่จะทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้นะครับฝากเน้นตรงนี้ว่าต้องให้ความตระหนักกับตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับ
ใส่น้ำก่อนเลยค่ะ อันนี้พอข้าวเหนียวเสร็จเรามาข้าวเกรียบข้าวเกรียบที่มันแปลงรูปมาจากอะไร ข้าวอะไรคะ เลข 6ค่ะเลข12จะอยู่ตรง ข้างกับเลข6เลข3เลข9นะคะ ทีนี้น้องดูระหว่าง 12 มาถึง 3 ก็จะมีเลขอะไรอยู่ด้วย เลข 1 กับเลขแล้วก็8 9แล้วก็10แล้วก็11บนนาฬิกา
ตอนนี้คือไหนๆก็โจมตีแล้วก็ให้วิ่งเลยดูเลย ก็จะมี ยังไม่มีครับชาวต่างชาติครับด้วยหนึ่งก็คือโรงเรียนไม่มีงบสำหรับต่างชาติด้วยสองก็คือ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก
เนี่ยครับอาคารเราก็เป็น เพียงแค่แต่ว่ามันจะเป็นการดีที่ครูผมเนี่ยจะรู้จักเด็กนักเรียนทุกคนเลย แล้วผอก็นั่งอยู่แล้วผมก็จะ แน่นหน่อยทีแรกครูบอกว่าผอเราต้องแบ่งเป็นสองห้องทีนี้ผมบอกว่าเราไม่มีห้อง ต้องจัดข้างใน
พี่หนึ่งไปทานข้าวไหมตกลงกับน้อง ไปเลยเดี๋ยวขับรถตามไป จะไปรถ